Lonely Girl วันนี้พามา eat หมูกระทะอีกแล้วจ้า หมูกระทะกัดเก้าเก้าที่แม่โจ้นะจ๊ะ ใครเด็กแม่โจ้ต้องได้กินนะ เออ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมน้ำรวมทุกอย่าง เข้ามาชุดแรกก็จะเป็นโซนน้ำก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตักของกันนะ นี่มีกุ้งด้วยนะเธอราคานี้ปลาเอยปลาหมึกเอยเนื้อหมูสามชั้นคือดี อันนี้หมูหม่าล่าคือที่สุดของที่นี่ฉันชอบมาก แล้วก็หมูหมักเอยต่างๆ มีไส้ด้วย แล้วก็มีเนื้อด้วยนะจ๊ะ จริงๆมีเยอะกว่าที่ฉันเปิดนะแก แล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเผ็ดสุกี้ แล้วก็โซนผักนะจ๊ะ นี่เลยเราตักที่ตักมาเต็มโต๊ะเต็มจานมาลงหมูกันเลยเธอ ลงไปสามชั้นก่อนอยู่แล้วตัวเอกของเรา แล้วก็ผักหน่อยเพิ่มสีสันนะ เสียงสวรรค์มาอีกแล้วแก มาเริ่มการอีทโชว์อย่างคือหนวดหมึกกรอบไปเลยจานแรก อ่ะปลาหมึกลวกอีกหนึ่งระหว่างรอหมูสุก เยอะๆมาหมูสามชั้นได้แล้วน้ำจิ้มอร่อยมากมีพริกมีกระเทียมให้เติมด้วยนะ เออ นี่หมูหม่าล่าคือฉันชอบมากของที่นี่คือที่สุด อร่อยจริงๆอ่ะกินเห็ดกินผักซะหน่อยสิ กุ้งไปเลยจ้ะสี่ตัวจุกๆ อือหือ น่าฟินมาก อ่ะ หมูอีกหนึ่ง อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยฉันชอบนะแก มันมีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะ อ่ะเนื้อ อันนี้เนื้อจ้า เริ่มเลย วุ้นเส้นแบบถูกต้องด้วยนะ เหนียวนุ่มสุดๆ แก มันดี ปลาหมึกไปเลยสองชิ้น โตๆ คำใหญ่ๆ เออ หมูกับวุ้นเส้นอีกหนึ่ง อื้อหือหิวเลยนะเนี่ย พากเองหิวเอง ผักซะหน่อย เออ นะกลืนน้ำลายแหละ ตอนนี้กลืนน้ำลายละ มาลองกันได้นะแก อร่อยจริงๆนะ เด็กแม่โจ้มาลองกันได้นะจ๊ะ